สู้ไปด้วยกันเข้ม-หัสวีร์ส่งมอบชุด PPE 300 ชุด และหน้ากากให้โรงพยาบาลจังหวัดบึงกาฬเรียกว่าน้ำใจของคนในวงการบันเทิงยังคงหลั่งไหลอย่างต่อเนื่องไม่ขาดสายสำหรับพระเอกหนุ่มเข้ม-หัสวีร์เพราะขอเป็นส่วนหนึ่งช่วยเหลือทีมแพทย์ที่เป็นด่านหน้าในการรักษาผู้ป่วยติดเชื้อโควิด-19 ด้วยคนล่าสุดเข้มได้ส่งมอบชุด PPE และหน้ากากให้กับโรงพยาบาลที่จังหวัดบึงกาฬโดยเจ้าตัวได้เผยเรื่องราวดีๆใน IG ว่าเข้มได้ส่งมอบชุด PPE เพื่อสนับสนุนการทำงานของบุคลากรทางการแพทย์ในการรักษาผู้ป่วยติดเชื้อโควิด-19 ให้กับรพ.สต.ท่าสะอาดจังหวัดบึงกาฬจำนวน300ชุดพร้อมทั้งหน้ากาก 95 อีก320ชิ้นเข้มขอเป็นกำลังใจและขอขอบคุณในความเสียสละของเจ้าหน้าที่ทุกคนอยู่เคียงข้างกันในยามวิกฤตนี้และขอร่วมต่อสู้เพื่อให้ผ่านพ้นไปด้วยกันปล.ขอเชิญชวนทุกท่านร่วมบริจาคเพื่อระดมทุนซื้อชุด PPE ให้ทีมบุคลากรทางการแพทย์เพื่อใช้สู้ภัยโควิด-19 โดยบริจาคได้ที่เลขบัญชี 528-1-36722-6 ธนาคารกรุงศรีวิจิตราภักพงษ์ไพศาลทางนี้ก็มีเพื่อนร่วมวงการและแฟนๆเข้ามาชื่นชมและร่วมอนุโมทนาบุญกันอย่างมากมายขอขอบคุณภาพเข้ม-หัสวีร์ภาพเป็นแหล่งข้อมูลข่าวดาราเดลี่ค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะคะ